กราบสวัสดีชมท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมบอยกับเกม Angry Birds Season กันอีพีที่ 3กันเลยนะผม เสียงอาจจะ ได้ยินไม่ค่อยชัดนะ แล้วก็เสียงลมด้วยลมพัด Smooth Talk ผมไม่นี่อยู่ชาร์จแบตอยู่ แล้ววันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะผม YouTube มันจะปิดคอมเมนต์อีกไหมเนี่ย ผมว่าปิดแน่นอนเลยหลายครั้ง เนี่ย พูดถึงแขกรับเชิญ <laughs> ผมมีตุ๊กตาเกมนี้อยู่เลย นั่งห้าวไอตัวที่มันเป็นบูมแรงผม แล้วตอนนี้ผมปิดกล้องได้ยังเนี่ย โอเค จะพยายามพูดให้เต็มเสียงแต่มันก็ไม่เต็มเสียงหรอก <laughs> ถ้าขาด Smooth Talk โอเค เล่นด่านอะไรดีอ่ะ เอาเป็นว่า พิกเดย์แล้วกัน ผมจะไม่เหงาอีกต่อไป กอดไว้อย่างนี้เลยฮะ เอาไหนก่อน เอา อันนี้แหละฮะ ลืมโฆษณา วัวโอ้โห <laughs> เดี๋ยวก่อนนะฮะ ผมพูดเต็มเสียงไหมเนี่ยไม่น่าเต็ม หลายรอบหลายครั้งละ ยิงไปมั่วฮะ <laughs> โอเค อู้มีลาวาด้วย มีลาวาด้วยเหรอนี่ มาจากด่านไอ้ภูเขาไฟครับด่าน น้ำลาวาเนี่ยโอเค คิว ดับเบิลคิว โอ้ เหลือสองตัวเองเอาตรงนู้นก่อนไหมเอาผมว่าเอาตรงนู้นดีกว่าฮะ ตุ่ม เอ้ย โอเคฮะ ชนะ <coughs> โอเค พัดลมน่าจะเบอร์หนึ่ง End of the Nation อ่ะ เดี๋ยวกูต่อสะพานให้ <laughs> ต่อทับหัวเองนี่แหละ <laughs> ทั้งแกแล้วก็คนอื่นด้วย ไม่เน้นปลานี่ โอ้ ระเบิดหมดเลย เดี๋ยว <coughs> มีหมูแจสันด้วยผมต้องฆ่า What the <laughs> What the หมูมันหลุดออกมาจาก หน้ากากเจสัน What โอเค ได้3ดาวด้วย อันนี้เล่นไปแล้ว ข้ามแล้วกัน Magic Day โอ้โห เป็นนกฟินิกซ์ครับผม ไม่รู้ใช่นกฟินิกซ์หรือเปล่า เอาเป็นว่านกธรรมดาแล้วกันนะ <laughs> กำลังสู้กับ มังกร โอเค ทำลายแม่งแล้วกันนะ ไม่เล่นปลานี่ ไอหัวกะโหลกนี่ สัตว์เลี้ยงแกตายแล้ว <laughs> นกก็น่าแหกไปแล้วผมตอนนี้ เหมือนดูมวยอ่ะ คิดดู หางพินาศ เฮ้ย มีหมูอยู่ข้างในนั่นด้วย โอ้ย มีบอมเท่านั้นแหละที่ช่วยได้ ไม่ถึง แต่ก็ตายครับ หมูมันตายง่ายมาก เกม Angry Birds เนี่ย โอเค ต่อ <coughs> พอกลับมาเล่นอีกดีชนะเฉย มาซัมเบอร์อีฟ ด่านนี้ผมแพ้แน่ๆเลยครับ ก็ดูดิ มีน้ำด้วย น้ำท่วมด้วยมั้ง เอ้ย พวกหมู กูบ้านยังน้ำท่วมเลยเนี่ย คือมันไม่ท่วมถึงพื้นถึงฝั่งนะผม คือแบบมันเป็นเกาะเล็กๆไปเลย แล้วผมจะพูดว่าน้ำท่วมทำไมวะนะ งงกับตัวเอง น้องฮอ น้องฮอช่วยหน่อย ไม่ช่วยกูลุยเดียวก็ได้ โอเค ฮะ มันเหลือหมู ตัวสุดท้าย เหลือเธอเล่นตัวเดียวด้วย เฮ้ย ชนะ บอกแล้วกลับมาเล่นก็ชนะ ไอยุงฮี กลับมาเล่นก็ชนะเฉยผม3ดาวด้วย พูดไม่เต็มเสียงแล้วมั้งเนี่ยผมเนี่ย จะพยายามพูดให้เต็มเสียง ด่านไหนที่ผมเล่นไปแล้วแล้วชนะเนี่ย ก็ไม่ต้องมาเล่นอีกแล้ว เดี๋ยวทำสกอร์ได้น่าเกลียด ไม่รู้จะไม่เล่นไปเพื่ออะไรครับ โอเค เฮ้ย โอนิก บริษัทโอนิก นี่ พังป้ายพังไปเลย โอเค ด่านนี้ผมควรต้อง skip แล้วแหละฮะเพราะดูดิ เหลือมาทิด้า2ตัว ชักก็กิ้งไปอยู่ โอเค ดีมากเพื่อน ค่ายหมูดูแล้ว ค่ายหมูตรงนั้นให้ได้ก่อน โอเค เอ้ย หรือว่าน่าจะ ไม่น่าจะชนะพอดู เหลือหมู ตัว เหลือหมู3ตัว จะไปชนะได้อ้าว <laughs> ชนะเฉย โอเค ดีนะไม่3ดาว Angry Birds ภาค2นะผม Angry Birds ชื่อแล้วแนว พูดให้เต็มเสียงพ่อแม่ผมจะด่าไปแหละ เอาใหม่เถอะ <laughs> โอเคครับผม อือฮะ ผมต้องยิงให้โดน TNT ให้ได้ โอ้ แต่ดู มันชัน มันแบบ มันชันเกิน โจมตี โอเค ไม่ต้องใช้ TNT แล้วนะฮะ แค่นี้ก็ครบถ้วนแล้ว ตาย โอเค ไม่ลำบาก TNT ครับผม มาให้น้องเขาพักบ้างก็ได้ โอ้โห ข้ามแล้วนะฮะ มันเหลือกี่ตัวเนี่ย โอ้ ไม่นะ TNT มันเหลือบอมแค่ตัวเดียว แล้วหมูดู 6ตัว โอเค อ่ะ ดัฟฟีดแล้ว <coughs> โอเค ไปด่านต่อไปดีกว่าฮะ อ่าฮะ น่าจะ เฮ้ย หลัง10ปี โอเค Friendship Day แล้วสรุปศัตรูคือใครอะไรเนี่ย มันคือเป็ดครับผม ยิงกูรอ เจอมาดิด้าไป ไอ้นี่ล้ำใส่ มันใช่เป็ดหรือเปล่าฮะ ที่แบบว่าเป็นศัตรู กัวหลีของเรา ตอนนี้เป็ด Have a beautiful time bro ด่านแบ็คกราวด์ข้างหลังน่าจะเป็นภูเขาไฟครับผม นี่พยายามพูดเต็มเสียงนะ ยังแบบห่วงเรื่องเสียงอยู่เลย เสียงมันจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่รู้ อ้าว เป็ดไม่ยอมตายฮะ แล้วดู โอ้โห <coughs> มิตรภาพ อ่ะ เฮ้ย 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 yes มันเหลืออยู่2ตัว <laughs> ข้ามดีกว่า โอเค Oh my god พอเห็นโครงสร้างอะไรนี่ก็ไม่ไหวแล้ว คืออยากจะข้ามนะพอเห็น อารมณ์มันเป็นอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบ จะรวดเร็วหน่อย เดี๋ยวอาการก็จะมาคอยดู รู้เลยว่าตัวเองเป็น ฮะ ทีเอ็นทีตก ตกสิเฮ้ย ฮะ เฮ้ย หรือว่าจะชนะ โอ้ เหลือเลนตัวเดียวไม่น่าชนะ ข้าม แต่นี่มัน10 นาทีแล้วนี่หว่า โอเคครับผมก็คงต้องพอกันแค่นี้ก่อนไว้ไปต่อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บาย สวัสดีครับ อ่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ <laughs> บาทิ้งซะเลย